ปิดได้แล้วบอจกักเปิดดูหักแล้เวปเปิดไหมถ้มตา,าตัปิดกูลงงุดเด้และขู่ละคนเหียห้องต้องการโอ๊ยเหี้ยห้องต้องการเข่ามาพี่น้องเอ้ยรลายขูละคน,นเดือดรอประมาณสองคนแหละอืมอืมรลายเตอ่ะ,อ,คคะอืม จ้าโอ,อ้เปิดแล้วเปิดขึ้นอีกบนุป,ปอกระเทินนะอาอาพาเบิงส่วนพักเท่าแม่แน่ว่าส่วนเดียวบ่ได้แล้วมีโอกาสนักสี่นิ้วให้แม่น้องเท่น พดพักให้แม่พดพักให้ตาแม่ก่อนอัน้นอกวมากนสงการไปไหนต้องพดก่อนไปกินสงการนะพดไปกินเองพดไปกินเองไหนน้าบอต้นขาสาแม่เนาะผูกะไรนพี่น้องเอ้ยงบัวเนาะต้องวัว หน,น้าาอีแน่น้ำมดนงามนะพี่น้องอปีนี้นะอะไรทังหมอยากรีวิวเบิ่งนมันขี้ไล่มันกว่าพัาคอมปอร่คนนะกพี่แน่สัวสีนิ้วลูกผู้สี่นิ้วนะเอาก้สี่นิ้วอีกเอาปจจันสี่นิ้วป้านะบ่ลูกนวสงกเานมาคง พักเสริมเ่าสื่อมาแจนชนุมานเพื่ออะไรพี่น้องเอ้ยมาปลูกพักเทิมลูกพักเทิมมากเลยค่ะมาตะผังไทยจักถามนี่หนานี่มันหักกระงามพักบัวคนนี้หักกระงามตะกี้แทบสิบรอด บัดเดี๋ยวนี่ปลูกดูวผูกเงากับบีออกหัวกใหญ่ออกเลยบีออกไปปลูกอะไรดอกปลูกพอได้กินมะผิดมะผิดมาคูงมะทัวเฮาเฮาปลูกเองเลยมันต้องขี้ไล่คือเจ้าของขนาดเลย มักทัวเหาฮนะดับแนวมาอุ้ยอุ้อีกแล้วบบนี้อ่ะงามบองามบอมักทอไมายาัวนไงงาบอ ทงเพะเโนูะนูมายืนยืทงปาหันหนาวพี่ลูกนหาวพีเห็นผายเห็นผาเห็นประเทศเห็นทางเห็นนูนห่อยบ้อโอ้ยแหลนแปแอกค่ะ เงอีกอกนะครับกระทางพนนพนยางมันน้ประเทนนระวังล้มเด้อเกือบมวงบได้แนวผักบัวนักืมันใต้ดับแนวเบิ่เ uh, งิดน้ำมัน ภาษาใเมเปิ้บัวบ่คอยงามจรินีนี่พักไพยกับบ่คอยงามคือกันเมื่กันได้ยินว่าน,นี่นะนี่ห้ากางงามอันนี่นะ มันคือตายไหมคะกระเทียมเจ้านะเพราะเราหยุโดมันลาแล้วมันสี้แก่เลยรดมะขนี่ต้งองมนสินได้ตามกินใส่สกุ้งสดนี่วาสันเดปลาตัวดอก พักอันหัวหลบพา,าเฮาเกี่ยวับคุงบงงามพี่น้องก็ยอมหลับเลยว่าปีนี้บงงามพักนะออกบเขียดบ่มี่ผักกับบงงาม <laughs> สมพ่อเนาะมันบ่มี่โกบเขียดแกงใส่ดิพักกันก่อง พักในตำนานที่ารผู่หลายคนถามกันเข้ามาเฮ้ยดอกพักการกองนะมันเป็นสียางเกาะออกสีม่วงม่วงบอม่นบอนี่หน้าต้นมันนะพี่น้องอันนี้บอม่นนะจ้าลบไปพักเสียนเสนอหน้าเสนอตาพนาดีนี่พักการกองอันนี้นะ และคือละคนผมว่าดอกดากวกระจายโบแมนเขาเขาไปเซิร์ชเบิ้งในเน็ตแล้วมันโบแมนมันคุละอย่างกันไหมจริงจริงคุณละแนวกันเด้อันนี้พักกันก่อนเนนบืเดี๋ยวพักกันกนล่องดิยเขาไม่ไนายฮะนนดิดโด,ดยโดยเบื้องนอเบื้งนั้นไหม

อย่างพักเสียนลูกโดยไอหาโดนเนาะโดยหมักเผ็ดไม่ใช่หมักเผ็ดไม่ใช่หมักเผ็ดผู้ดีผูกอันเด็กอันหนาข้างในนี่ยดิเราเห็นยุเอาเราเห็นก็คือบ่เห็นพี่บอโดยพี่บอสไม่ใายอันนั่นแล้ว เราเห็นแล ah? ้วบ่สพักเสียนพักเสียนพักขันกองพักขันกองลูกไปบุญโอ้ยบอกเขาไปได้ขนารนูกหมดลูกพี่ๆๆเอาไปทั้กเขาพี่ตัวยุงมองพริกอีแแม่นะ อันนีเป็นดอกอันนี้าานากที่ต้องเอคือะไรเรา <c oughs> อืมเราหายแบ่งเอาในถุงแม่ถ่า,ายลูกพิงคีพิม่แลว้วมาเอาหัวมันอ,ออกแล้วบอกอันนี้บ้านเฮาเอิญใบหูเสือพี่น้องเอิญกินกับหลาำงัวแซ่บแซบเด็หอมหอมบานพี่น้องบมะหัวเอ,เอิญว่ะอีหยั่อย่างอันนี้ได้ อ้าวใบหูเสือกลายเป็นใบหูหมูก็ได้ไ้ไทยลูกไห้ไทย,ย,ยนอยเออจากแ,กแกาอาแกา,อาแกแอคค่ะอะแอคคะแอคคะยืนอยู่คนแล้วคิ้งไม่ได้ลกูกดุงเหีบดุงเหีบมาจาแอคาให้ประแพทย์บางนี่ ไอขางามๆสองนิ้วนิ้มน้ำพ้อมไม่ไหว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 ไม่ไห,ไไหโอ้ยฉันยอมเธอะเออเขาลืมอันนี้ไหมทำไมหนูไปไม่ได้หรอ ม่ไฟไม่ได้เมื่อก่อนกัดสูบน้ามโฮดพักไนะสมือนี่สบายว่าอยู่ว่าอยู่ว่าลืมย h งลืมย h ง เบิร์ตซี่อะพี่น้องเอ้ยมักผีกกระปูกม้ายนี่นนะนี่ต้นติเตียซะสิว่าจาังไรสระเออมันอยากบรรยายมันขี้ล่ายแล้วเขาจังบออยากถ่ายให้เบิง่งนี่มันห้ากกงกางึขนมาได้นี่มาพักบัวีนจังวัดที่หาพี่น้องได้เบิง่งกันนะพักเขาทองกินกับ จำป่าแซลมอนเมืองลาวของแสบในตำนานดอกพักซี่นี่นะดอกดอกเล่นด้นนอก,กนแม่บันเดเล่นจองเนีดอ,อกพัลซี่นี่เบิ่งใกลยย้ๆง,งามเด้เออเบิ่งใกลยย้ๆนี่งามเด้นี่แค่นี้พี่น้องเอ้ยมังเลนก็นมีสามต้น ปลูกเส่ในน้าอันพักอันพักหอมเปย์หอมเปย์ผักชีฝรั่งหอมเปย์มักถั่วนี่นะโอ้ยจะเป็นขี้ละคือเจ้าของปลูกเด้บ่พอใจเด้อ่ะสี่นิ้วโหตอพีโหตอพีอยู่ต้นมันย่งโมโหมันหรอขอบ อ๋อส <m í toys> ีนินิ่เปะเทกาเก๊กทาเก๊กทาซวยๆเร็วๆระวังหมดเด้อย่างมาเด้อย่างมาเด้อจะเป็นตกดินหรอมาพี่ลูกมาพี่ปลาออกปลาออกปลา้าใจก็คน้องสุขุมสุคนติดตามนี่น่องเด้อ อยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนเนี่ยเจ็บจะจนลำรุ้ยลำรู้วะอ้เนี่ยส่วยจั๊กเถื่อเนาะพี่น้องนาะเนี่ยส่วยจักเถี่ยเด้อไปแล้ว